โตจะสุยิฏฐัง พรัหมจาริสุ ปทักขิณัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขิณัง ปทักขิณัง มโนกัมมัง ปณิธิเต ปทักขิณา ปทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปทักขิเณ สัพเพพุทธา บะละปัตตา กานัญจะยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส ภะวะตุ สัพพะมัง ตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวัน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขัน พะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ต่อไปกล่าวคำถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ตั้งนะโมสามจบไปพร้อมกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ นั่นแหละ ที่พระสงฆ์ได้ เจริญพระพุทธมนต์ ได้สมโภชองค์กฐิน หลังที่ทุกท่านได้ร่วม เป็นการมาสดับรับฟัง เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะมีการถวายภัตตาหาร การถวายภัตตาหารในเบื้องหน้า ก็จะมีภัตตาหารที่ตั้งไว้เฉพาะหน้า แต่เมื่อมีภัตตาหารที่ตั้งไว้เฉพาะที่ ที่ตั้งไว้ต่างหาก ที่อยู่ศาลาหอฉัน เพื่อเป็นความสะดวกว่าถ้าจะไปรับประทานอาหารที่พระสงฆ์จะรับ ฉันที่ภัตตาหารที่หอฉัน แต่เราก็ถวาย ให้รู้ว่าอยู่ที่ตรงโน้น อยู่ที่ตรงโน้น อยู่ที่ตรงนี้ แล้วก็ ถวายไปที่เรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์ก็จะร่วมอนุโมทนายินดี เรื่องของ การที่ทุกท่านได้มาร่วมสมโภชและฉลององค์กฐินกัน ตรงที่ท่านถวายภัตตาหาร จะเป็นภัตตาหารที่ทางวัดได้จัดขึ้นมาก็ดี จัดเตรียมต้อนรับ ชาวบ้านที่มาร่วมงานก็ดี แล้วก็ลงทานทุกคนทุก